นี้ไพ่ The Sun นะคะนี่ถือเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ ในสำรับนี้เลยนะคะ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้สำเร็จทุกประการถามเรื่องความรักความรักสำเร็จนะคะ ถามเรื่องการงานการงานสำเร็จถามเรื่องสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูสิเด็กเกิดใหม่สุขภาพจะเป็นยังไงล่ะดูสิคะแล้วถามว่านะคะต้นในนี้มันมีอะไรให้เราเห็นมั่ง มีกำแพงนะคะแปลว่าของคุณมีความมั่นคง งานเนี่ยเห็นปะมันเป็นปึกแผ่นมันมีความมั่นคงมากนะคะ เห็นไหมคะงานที่เราเดินทางไปไหนก็เจอแต่เรื่องดีๆเพราะม้าเนี่ยเป็นม้าสีขาวนะคะม้าสีขาวถามเรื่องเอ่อเห็นไหมพระอาทิตย์ดูสิพระอาทิตย์มีต้องกี่แฉกนะคะเปล่งประกายไปทั่วแสงนะคะทำให้อะไรความสมบูรณ์ความอะไรนี้คือแบบชัดเจนเอาง่ายๆมันมีความชัดเจนถ้าแสงของพระอาทิตย์ขนาดนี้นะคะอ่าแล้วแถมมาดูสิมีอะไร ดอกทานตะวันนะคะดอกทานตะวันทั้งที่หัวเด็กแล้วก็ที่รอบๆตัวด้วยนะคะดอกทานตะวันถ้าใครรู้นะคะเขาเป็นดอกไม้ที่สมบูรณ์ไม่ง้อใครนะคะเพราะอะไรเขาโตมาใช่ไหมคะเขาก็มีเมล็ดของตัวเองมานะคะเมล็ดนั้นหล่นพื้นนะคะแล้วก็เกิดต้นใหม่ขึ้นมาเลยค่ะเขาได้ง้อใครไหมคะเขาเลยมีความสมบูรณ์ในเพศของตัวเองถูกไหมคะถ้าถามว่าคนนี้จะได้ลูกไหมได้แน่นอนนะคะสุขภาพร่างกายนะคะแข็งแรงนะคะระบบภายในระบบสืบพันธุ์แข็งแรงนะคะอันนี้คือมันดีหมดเลยนะคะอันนี้เป็นไพ่ที่ดีค่ะ